เรามีด่านตัดผู้ชายตั้งแต่การฝึกฝน เรามีด่านตัดผู้ชายด้วยเครื่องมือ DEI ในบริษัทด้วย แต่สมมุติสุดท้ายผู้ชายเก่งกว่าอยู่ดี แล้วลูกค้าก็ไปกินแต่ร้านผู้ชาย มึงก็จะโวยวายอีกว่าเหยียด คือปัญหาแม่งไม่จบอะสุดท้ายคนรับ damage ทั้งหมดที่พวกมึงเถียงกันอะคือพวกเราที่ต้องซื้อเกม The Witcher ภาคใหม่และ Cyberpunk ภาคใหม่ในอนาคตมาเล่น คุณคิดดูว่าดาบเล่มเดียวกันอ่ะมันสามารถเอาไปปล้นฆ่าทำเรื่องไม่ดีได้มากมาย แต่ดาบเล่มเดียวกันอาจจะให้วีรบุรุษบางคนเนี่ยไปกู้แผ่นดินกู้ชาติปกป้องชาติบ้านเมืองได้เลย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Talk Control นะครับผม แล้วตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ตอง Talk Control ครับ ใน เนื้อหาของ EP นี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงเกมเกมหนึ่ง ซึ่งจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่เพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยชอบกัน แล้วก็เป็นเกมในดวงใจด้วยนะครับนั่นคือ The Witcher นะครับ แล้วก็ Cyberpunk 2077 ถึงแม้ Cyberpunk 2077 เนี่ย ตอนเปิดตัวมันจะมีปัญหาพอสมควรใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาได้ซึ่งเหมาะสมเลยกับคำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้อะไรแบบนี้ แต่วันนี้ก็จะไม่ได้ตรงประเด็นไปที่ตัวเกมมาก เพราะว่าผมจะพูดถึง CD Projekt Red นะครับ ซึ่งผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นข่าวกันมาบ้างแล้วแหละ ประเด็นดราม่าของ CD Projekt Red นะครับ ที่อยู่ใน โลกโซเชียลมากมาย ตอนแรกผมก็ รอจังหวะอยู่ว่าจะได้เอาเรื่องนี้มาพูดมาคุยกันเมื่อไหร่นะ แล้วก็สุดท้ายมันก็ได้จังหวะ เพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ออกมาตอบกลับ เพื่อเราก็จะได้เห็นความทั้งสองฝ่ายเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทั้งหมดก็คือเนื้อหาของคลิปวิดีโอในวันนี้ที่ผมจะเอามาเล่ามาคุยกับเพื่อนๆกันนะครับ เกริ่นให้ฟังคร่าวๆ เรื่องราวมันเกิดจากการที่มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ออกมาพูดมาแฉอะไรเงี้ยเกี่ยวกับตัว CD Projekt Red ว่าเขามีโครงการ คล้ายๆ Ubisoft อะซึ่งโครงการนั้นมีชื่อว่า Girl in the Game มันก็เป็น สิ่งที่ทำให้ ชาวเกมหรือเกมเมอร์เนี่ยโจมตี CD Projekt Red ว่าเอาอีกแล้วเหรอ เอาเหมือนบริษัทนู้นนี้เลยนะเลยยัดเยียดเรื่องของการที่ผลักดัน ผู้หญิงเข้ามาแล้วก็เบียดเบียนชายแท้ไม่ให้เข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมนี้ผลิต เพศหญิงที่เน้นเป็น game dev อะไรแบบนี้เข้ามาทางโครงการนี้คือทาง Ubisoft เพราะว่าจะมีโครงการคล้ายๆอย่างนี้เนอะปะก็เป็นดราม่าอะไรกันไปอ่ะวันนี้ผมก็จะมาคุยให้ฟังกันแล้วกันว่าไอ้ Girls in the Game เนี่ยมันคืออะไรนะครับ โปรแกรม Girl in the Game นะครับเปิดตัวในปี 2021 นะครับผมซึ่งได้รับการพัฒนาร่วมมือกับ CD Projekt Red แล้วก็ Perspective Educational Foundation นะครับซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรของทางโปแลนด์นะครับโดยมูลนิธิทุ่มเทความสนใจส่วนใหญ่ให้กับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในการศึกษาด้าน STEM ซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญหลักตามที่ระบุในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งเห็นได้ชัดว่า การตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมเกม dev ที่มีต่อผู้หญิงที่มีความสามารถพูดง่ายๆคือมันก็มีโครงการนี้จริง แล้วก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับ นอกเหนือจากนี้จริงๆในเว็บไซต์ CD Projekt Red เนี่ยเขาก็จะมีการประกาศนานแล้วว่าเขาก็สนับสนุนเรื่องของ DEI นะ ซึ่ง ผมก็ขอย้ำอีกที ไม่ว่าผมจะพูดเรื่อง woke เรื่อง DEI เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย จริงๆแล้วแก่นแท้ของความ woke เนี่ยมันก็เป็นคำที่เรียกว่าตื่นรู้ มันเป็นกิริยาอย่างหนึ่งของผู้คนที่รับรู้เข้าใจอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นไปได้หลายหลายหลาย way มาก ซึ่งความเป็นจริงถ้ามันมองในแง่ของการที่เป็นสิ่งที่ดีมันก็ดีแบบที่ผมพูดหลายๆรอบ มันไม่ได้สิ่งแย่เลยความ woke ถ้ามันไปแบบถูกที่ถูกทางแล้ว มันสรรสร้างความอิสระให้กับผู้คนแล้วก็ลดการ บูลลี่กันนึกออกไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้เรื่อง DEI เนี่ยก็เหมือนกันผมเคยพูดในคลิปเก่าๆนานมากแล้วผมก็จะบอกว่าจริงๆแนวคิดนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าส่งเสริมความหลากหลายเท่าเทียมอะไรพวกนี้มันทำให้ คนในที่ทำงานหรือกลุ่มคนที่มีโอกาสจะได้รับการเข้ารับเลือกที่เข้าไปทำงานเนี่ยมันไม่ถูกแบ่งแยกไม่ว่าเป็นคนพิการคนเชื้อชาติใดๆคนเพศอะไร ถูกตัดสินเท่ากันหมด มีโอกาสเท่ากันหมดขอแค่คุณมีความสามารถซึ่งตรงนี้แหละที่มันเป็นปัญหาเพราะว่าพอมีแนวคิดแบบนี้เข้ามามันกลายเป็นเครื่องมือผมขอใช้คำว่าเครื่องมือนะไม่ว่าจะเป็นความ woke ความ DEI ต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือมันเหมือนอาวุธปืนอ่ะเหมือนมีดเหมือนดาบอะไรแบบนี้ซึ่งคุณคิดดูว่าถ้าดาบเล่มเดียวกันอ่ะมันสามารถเอาไปปล้นฆ่าทำเรื่องไม่ดีได้มากมายแต่ดาบเล่มเดียวกันอาจจะให้วีรบุรุษบางคนเนี่ยไปกู้แผ่นดินกู้ชาติปกป้องชาติบ้านเมืองได้เลยนึกออกไหม มันอยู่ที่คนใช้เพราะฉะนั้นไอ้ DEI ที่มันเป็นปัญหาทุกวันนี้มันเกิดจากการที่มันกลายเป็นเครื่องมือเพื่อ ปฏิวัติบางอย่างให้ความคับข้องคับแค้นใจในคนบางกลุ่มเนี่ยได้ยัดสิ่งที่ตัวเองต้องการเข้ามาแทนไว้โดยโหนกฎของ DEI นึกออกไหมแล้วมันดันเข้ากับนโยบายภาครัฐบางประเทศบางบริษัทอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คนเดิมๆคนที่บางคนอาจจะเป็นชายแท้บางคนอาจจะเป็นคนผิวขาวหรือบางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่ยอมรับความแตกต่างมากมายหรืออะไรหรือเขาอาจจะยอมรับก็ได้ก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกผลักดันถูกกลายเป็นตัวประหลาดไปเองนึกออกไหมมันเหมือนอยู่ดีๆวันหนึ่งทุกคนแม่งใส่เสื้อสีดำทุกคนใส่เสื้อสีดำเรื่องปกติเลยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนประกาศว่าต่อไปนี้เนี่ยการใส่เสื้อสีดำเนี่ยมันถือว่าเป็นการเหยียดนะแล้วก็ทุกคนสามารถใส่เสื้อหลากสีได้ พอคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อสีดำมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะแล้วมีเครื่องมือนี้ขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเอาเครื่องมือที่ชื่อว่าเสื้อหลากสีเนี่ยออกมาเบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ชี้เลยว่ามึงใส่เสื้อสีดำอ่ะมึงเป็นฝั่งตรงข้ามนะแล้วก็เกิดดราม่าที่ทุกคนเห็นซึ่งจริงๆแม่งซับซ้อนกว่านี้เยอะนะเว้ยซับซ้อนเกินกว่าที่ผมจะอธิบายเป็นคำพูดได้แต่เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจมันลักษณะเป็น การเมืองอะรูปแบบหนึ่งแล้วกันมันการเมืองมันไม่ได้เขาว่าการเมืองมันไม่ใช่อยู่แค่ในรัฐสภาอยู่แค่ในการปกครองประเทศนะเพื่อนๆมันอยู่ทุกที่เลยเว้ยมันอยู่ทั้งในบริษัทอยู่ทั้งในสังคมอยู่ทั้งในโรงเรียนในที่ทำงานแม่งมีหมดเพราะฉะนั้นความหลากหลายวิธีคิดของผู้คนน่ะมันก็สุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีกฎระเบียบแล้วก็มีเขาเรียกว่าคุณธรรมจริยธรรมในการครอบคลุมพอมันไม่มีแล้วอ่ะสิ่งที่เรียกว่า DEI มันกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยเหลือคนบางกลุ่มและมีโอกาสทำร้ายคนบางกลุ่มนะซึ่งผมไม่ได้ตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับ CD Projekt Red เป็นแบบใดเพราะฉะนั้นเขายังบริสุทธิ์จนกว่าอะไรรู้ไหมจนกว่าเขาจะมีเกมออกมาให้เราตัดสินว่าไอสิ่งที่เขายึดถือนโยบายต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แย่และมันสนับสนุนให้เกมที่พวกเราจ่ายเงินเล่นน่ะไปทางที่ดีเราต้องการแค่นั้นนึกออกปะต่อมาข้อมูลยังบอกอีกว่ามีผู้หญิงเกือบ 2.3 ล้านคนบอกว่าพวกเธอเล่นเกมบนคอนโซลหรือคอมพิวเตอร์ทุกวันและเกมเมอร์หญิง 22% บอกว่าการเล่นเกมคือความหลงใหลของพวกเธออย่างไรก็ตามในบรรดาผู้ที่ทำงานด้านวิดีโอเกมมีผู้หญิงคิดเป็นเพียง 20% เท่านั้น Perspective Educational Foundation ได้ศึกษาสถานการณ์ของผู้หญิงในสายเทคโนโลยีมาหลายปี ทั้งในโปแลนด์และทั่วโลกเพื่อให้ได้ภาพรวมที่กว้างที่สุดที่จะเป็นไปได้ในอุตสาหกรรมนี้มูลนิธิยังติดตามการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในการศึกษาด้านวิศวกรรมและอาชีพทางวิชาการและวิชาชีพในบริษัทเทคโนโลยีอื่นด้วยแม้ว่าผู้หญิงจำนวนมากเนี่ยจะเข้าสู่วงการเทคโนโลยีชั้นสูงมาหลายศตวรรษแล้วแต่ยังมีผู้หญิงเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมนี้อะไรแบบนี้นะตั้งแต่10กว่าคนจนถึงประมาณ 25% ขึ้นอยู่กับกลุ่มอาชีพที่ศึกษาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้นะครับก็ได้ส่งเสริมพรสวรรค์ของคนรุ่นใหม่โดยโปรแกรมนี้จะมีเวลาทั้งหมด12 เดือนมุ่งเป้าไปที่นักเรียนนักศึกษามัธยมตอนปลายทุกประเภทโดยเน้นเป็นพิเศษที่ผู้สมัครจากเมืองเล็กๆและประกอบด้วยวงจรการฝึกอบรม1ปีและการให้คำปรึกษารายบุคคลผู้เชี่ยวชาญจาก CD Projekt Red สรุปให้ผมสรุปให้ฟังง่ายๆมันก็คือการที่เขามองแล้ว อะไรเนี่ย Perspective Foundation อะไรเนี่ยเขาก็มองนะว่าในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีวิดีโอเกมหรืออะไรใดๆก็ตามเพราะว่าเขาเก็บข้อมูลหลายด้านนะไม่ได้แค่ด้านโลกวิดีโอเกมของเราอย่างเดียวเขามองว่าผู้หญิงอ่ะแม้ว่าจะเริ่มได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมนี้แล้วแต่มีเปอร์เซ็นต์แค่ 25% เว้ยซึ่งน้อยกว่าผู้ชายหรือเพศอื่นๆเพศทางเลือกนับไหมเพราะว่าผู้หญิงยังไม่รู้อีกว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นเพศไหนนึกออกปะเอาเป็นว่าเพศ physical สภาพร่างกายเป็นผู้หญิงแล้วกัน 25% แปลว่า 75% ก็คือผู้ชายซึ่งชายแท้ไม่แท้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งทีนี้ผมต้องบอกว่า เขามี foundation ในการที่ผลักดันผู้หญิงเข้าไป คือต้องบอกว่าถามว่าผู้หญิงผมไม่เข้าใจหนึ่งเรื่องนะ อันนี้อาจจะมีผมอาจจะมีข้อมูลไม่พอก็เลยไม่เข้าใจนะ ถ้าศึกษาดูจริงๆ เขาอาจจะมีคำอธิบายได้มากกว่านี้นะ แต่ความสงสัยของผมอย่างแรกก็คือทำไมการที่เราเปิด เขาเรียกว่าเปิดแคมป์หรือเปิดอะไรก็ตามที่ให้เด็กๆมัธยมปลายที่เตรียมจะเรียนขึ้นเรียนสูงขึ้นไปแล้วเป็นสายอาชีพแล้วเข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมเนี้ยจะต้องสนับสนุนเพศใดเพศหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเปิดทุกเพศก็ได้อะ แล้วมันจะหลากหลายได้ยังไงในเมื่อคุณสนับสนุนความหลากหลาย อันนี้ข้อสงสัยนะยังไม่ได้ว่านะ <laughs> คุณสนับสนุนความหลากหลายแต่ โครงการที่คุณเปิดคุณเน้นผู้หญิงงงไหมอันนี้ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะทีนี้ถ้าเปิดแบบหลากหลายจริงๆอ่ะแล้วสุดท้ายใครเก่งที่สุดมันเหมือนการแข่งขันอ่ะผมเข้าใจว่าการแข่งขันบางอย่างที่ต้องใช้ร่างกายเป็นตัวกำหนดพวกกีฬาอะไรเงี้ยอาจจะต้องกำหนดเพศกำหนดน้ำหนักถูกไหม เพราะว่าสรีระร่างกายอะไรพวกนี้มันไม่เท่ากันแต่การเป็น game dev เนี่ยมันแต่ละเพศมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันยังไงวะ อันนี้ใครที่เป็น game dev มาแชร์ให้ผมฟังได้นะแต่ผมแค่ไม่เข้าใจอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้ามันเท่าเทียมกันหมดเนี่ยเราก็ให้ทุกเพศมาสมัครก็ได้แล้วใครที่มีแววคุณก็คัดคนนั้นเข้าทำงานแล้วถ้าสุดท้ายมันมีแต่ผู้ชายอ่ะแล้วใครผิดอ่ะ แล้วคือให้ทำยังไงวิธีการเขาก็เลยคิดว่าอ๋อถ้างั้นก็รับแต่เอาผู้หญิงเข้ามาคัดแล้วผู้ชายเก่งๆก็มึงไปหาโอกาสกันเอาเองแล้วถ้าผู้หญิงที่เข้าไปคัดสุดท้ายต่อให้ชนะ สมมุติว่า คัดมากี่คนไม่รู้อะได้มา10คนเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมเกมแล้วสู้ฝีมือก็ยังสู้ผู้ชายที่ อยู่ด้านนอกที่ไม่ได้เข้าโครงการอีกอะแล้วใครผิดทีนี้ก็ต้องไปเอา DEI ยัดเข้าไปในบริษัท game dev อีกเพื่อตัดผู้ชายออกไปอีกและสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็จะได้เข้าไปทำงานจริงๆถูกไหมเรา มีด่านตัดผู้ชายตั้งแต่การฝึกฝนไป game dev รุ่นใหม่เรามีด่านตัดผู้ชายด้วยเครื่องมือ DEI ในบริษัทด้วยสุดท้ายผู้หญิงเหล่านี้ก็ได้ทำงานสมดังความฝันและผลงานที่ผลิตออกมาเอามาขายพวกเรา อาจจะยังไม่เห็นภาพ อธิบายอย่างนี้สมมุติว่า มีโครงการที่เปรียบเทียบร้านอาหารเหมือนเดิมใครดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้ผมชอบเปรียบเทียบร้านอาหารเนี่ยคือผมคนชอบกินนะเลยแล้วก็เพื่อนๆน่าจะซิงก์กันได้ง่ายในเรื่องนี้รายการสมมุติรายการ MasterChef Thailand ประกาศรับสมัครแต่ผู้หญิงแล้วก็ให้ผู้หญิงแข่งเดียวเลยผู้ชายก็ไม่มีกูไม่รับเพราะว่ากูเป็นรายการ MasterChef แนวใหม่เป็น DEI Style แล้วพอมีแชมป์แชมป์มันก็ต้องเป็นผู้หญิงเพราะมีแต่ผู้หญิงแข่งกันนึกออกปะแชมป์ก็ไปเปิดร้านปีต่อไปก็มีแชมป์ไปเปิดร้านอีกเรื่อยๆทีนี้ผู้ชายข้างนอกก็ไปหาดิ้นรนเอาเองเพราะไม่มีโครงการไหนเพื่อจะให้กูมีเวทีได้โชว์ฝีมือเลยสมมตินะ สุดท้ายก็จะมีผู้ชายที่ดิ้นรนจนเก่งจนเป็นเชฟแล้วไปเปิดร้านเหมือนกัน แล้วสรุปสุดท้ายคนกินแม่งก็ตัดสินอยู่ดีอะว่าร้านไหนอร่อยนึกออกปะแล้วพอคนกินไปเสือกดันชอบร้านผู้ชายไม่ได้แปลว่าผู้หญิงจะทำไม่เก่งนะเพราะว่าผมเปรียบเทียบจากการไป game dev นึกออกปะอ้าวโอเคผู้หญิงก็อาจจะอร่อยก็ได้แต่สมมติสุดท้ายผู้ชายเก่งกว่าอยู่ดีแล้ว ลูกค้าก็ไปกินแต่ร้านผู้ชายแล้วสุดท้ายร้านผู้หญิงอยู่ไม่ได้ มึงก็จะโวยวายอีกว่าลูกค้าที่ไปกินร้านผู้ชายอ่ะเหยียด เข้าใจอารมณ์ผมปะ คือปัญหาแม่งไม่จบอ่ะปัญหาแม่งไม่เคยจบเลยเว้ยเพราะว่ามันกลไกแม่งผิดมาแต่แรกอ่ะปัญหามันจะจบได้ไงวะ <laughs> คือการให้โอกาสผู้หญิงในการเข้ามาฝึกฝนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องดีแต่แล้วโอกาสของผู้ชายอ่ะ แปลว่าเกิดเป็นผู้ชายมึงซวยมึงไม่มีโอกาสอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่ พอผมพูดแบบนี้ใครที่เป็นผู้หญิงแล้วไม่เข้าใจประเด็นจริงๆแล้วไม่ตั้งใจฟังอาจจะรู้สึกว่าโอ้มึงแม่งชายแท้แล้วก็เหยียดผู้หญิงหรือว่าแบบด้อยค่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะจริงๆมันมีสายอาชีพเยอะมากมายที่ผู้หญิงเก่งแล้วเหมาะกับผู้หญิงผู้หญิงทำแล้วเด่นสารพัดเยอะแยะมากมาย เยอะมากนะทั้งผู้หญิงทั้งเพศทางเลือกทั้งผู้ชายที่เป็นทรานเป็นอะไรที่จิตใจเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้ทำได้ดีเยอะมากซึ่งผมไม่อยากยกตัวอย่างนะเพราะมันมีแบบสารพัดอาชีพเลยซึ่งผมก็ไม่ได้ confirm อีกนะว่าอาชีพ dev เกมเนี่ยมันเหมาะกับผู้ชายแต่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าโครงสร้างมันเป็นแบบนี้แล้วปัญหาแม่งจะจบได้ยังไงคุณพอ get point ไหมทีนี้ผมยังมั่นใจว่าอะไรก็ตามในสายอาชีพไหนมันควรวัดจากฝีมือความสามารถนะครับผมเห็นหลายคอมเมนต์เหมือนกันจากที่เขาทำโครงการมันหลายคนก็มาถามว่าแล้วผู้ชายผิดอะไรอะไรแบบเนี้ยทำไมผู้ชายที่เก่งหรือ มีโอกาสที่จะเป็น game dev อะเขาผิดอะไรทำไมถึงไม่มีโอกาสแบบนี้บ้างอะไรแบบนึกออกไหมผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจแล้วล่ะเพราะนั้นเพื่อนๆสาวๆผู้หญิงทุกคนน่าจะเข้าใจผมนะว่าผมแบบความหมายของผมคืออะไรทีนี้กลับไปที่ดราม่านะครับดราม่าที่พูดออกมาแฉโดยยูทูบเบอร์ซึ่งช่องนั้นคือคุณแอนเดเมียนคนดีคนเดิมที่ผมเคยพูดถึงตอนเขาออกมาพูดถึงเรื่อง Assassin's Creed Shadow ในคลิปก่อนๆนะครับเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเจนว่าผู้บริหารระดับสูงของ CD Projekt Red เนี่ยลาออกไปเป็นจำนวนมากนะครับเขากล่าวต่อว่าตัวอย่างเช่นผู้กำกับของ The Witcher 3 เนี่ยได้ลาออกจากสตูดิโอไปนานแล้วและพวกเขาก็ได้สร้างสตูดิโอของตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยเกมของพวกเขาเองเห็นได้ชัดว่าสถานที่อย่าง Warhorse Studio ผู้สร้าง Kingdom Come Deliverance ได้ดึงบุคลากรจาก CD Projekt Red มาทำงานอย่างบ้าคลั่งในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาและผมได้ยินมาว่าปัญหารุมเร้าที่ Ubisoft เช่นการจ้างงานบุคลากรที่มีความหลากหลายก็เริ่มสร้างความเสียหายและทำลาย CD Projekt Red เช่นกันคือเขาหมายถึงว่าปัญหาที่ Ubisoft เจอมันมีโอกาสจะเกิดกับ CD Projekt Red นะอะไรแบบนี้แล้วก็ไอเกมไอคำ Kingdom Come Deliverance อ่ะมันก็เหมือนประมาณว่าเป็นทีมที่ออกไปจาก The Witcher 3 อะไรแบบนี้นะซึ่งเกมยังไม่ออกใช่ไหมไม่ผมยังไม่ได้ไปตามดูเลยแต่เห็นว่าภาพสวยดีนะ จากแหล่งข้อมูล CD Projekt Red เริ่มพึ่งพาการจ้างผู้พัฒนาเกมจากภายนอกมากขึ้นเหมือนเป็น outsource อะคือประมาณว่าโครงการบริษัทตัวเองทำงานไม่ทันไม่เสร็จอะไรแบบนี้แล้วก็เอาคนอื่นมาช่วยอาจจะไม่ได้ผลงานที่ต้องการอะไรแนวๆนี้นะเนื่องจากบุคลากรใหม่ที่มีอยู่ห่างไกลจากจุดที่พวกเขาจะทำได้เหมือนเดิม คุณอดิเมียนยังพูดต่ออีกว่าเหตุผลที่ The Witcher ภาคต่อไปใช้ Unreal Engine แทน Red Engine ที่เกมก่อนหน้าใช้นั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะบุคลากรอาวุโสส่วนใหญ่ที่เข้าใจใน Red Engine ไม่ได้อยู่ที่ CD Projekt Red อีกต่อไปแล้ว Unreal Engine เป็นเครื่องมือเดียวที่เหมาะกับทุกคนซึ่งนักพัฒนาหลายคนคุ้นเคยกันดีในปัจจุบันความหมายตรงนี้มันหมายถึงว่าปกติเนี่ย CD Projekt Red หรือจริงๆในพวกแบบสตูดิโอใหญ่ๆที่ประสบสำเร็จมากๆนะครับเขาจะชอบพัฒนา Engine ของตัวเองเหมือน Capcom ใช่ไหม Capcom ก็มี Engine ของตัวเองแล้วก็ CD Projekt Red เนี่ยเขาพัฒนา Red Engine ขึ้นมาซึ่งเพื่อนๆก็จะได้เห็นใน พวกThe Witcher 3 แล้วก็Cyberpunk 2077 แต่ไอตัวภาคเสริมที่เป็น Liberty เนี่ยผมไม่แน่ใจ Phantom Liberty ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอันนี้หรือเป็นอันกลับไป Unreal แล้วนะจะไม่ได้ ก็คือพอเขาตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยพอคุณเอาคนใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมกลายเป็นว่า ก็ใช้ Engine เดิมไม่ได้เพราะอาจจะยากเกินไปซับซ้อนเกินไปถูกไหมมันต้องให้คนเก่าๆเก่าๆทำอ่ะเขาก็เลยต้องกลับมาใช้ Unreal Engine เพื่อเด็กหน้าใหม่ที่คุณรับโครงการนู้นนี้เข้ามาจะได้ทำงานได้แล้วมันมีปัญหาอะไรถูกไหมมันก็มันดูไม่มีปัญหาแต่ในมุมมองผมมองว่าสุดท้ายคนรับ damage มันคือผู้เล่นเว้ย สุดท้ายคนรับ damage ทั้งหมดที่พวกมึงเถียงกันน่ะคือพวกเราที่ต้องซื้อเกม The Witcher ภาคใหม่และ Cyberpunk ภาคใหม่ในอนาคตมาเล่นนึกออกไหม เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรเนี่ย เห็นพวกกูด้วยจะทำอะไรก็ทำถ้าคิดว่ามันดีนึกออกปะสุดท้ายทำเกมให้ดีด้วยนะเพราะถ้าทำเกมไม่ดีเดี๋ยวกูจะต้องมานั่งพูดแบบนี้อีกนึกออกปะ และอย่างที่มีคนบอกมานะครับว่า CD Projekt Red อยู่ในสถานการณ์ที่ยากมากตอนนี้พวกเขาจะหวังว่าผลงานของเขาจะนำเกมไปสู่ยอดขายหลายล้านชุดเขากล่าวเสริมว่าฉันหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับ The Witcher และ Cyberpunk ภาคต่อไปจะไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกับเกมที่เปิดตัวในปี 2077 ก็คือไม่เหมือน Cyberpunk 2077 ที่ผ่านมานะครับ เพราะพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้เกิดภัยพิบัติแบบนั้นได้อีกแล้วก็คือ CD Projekt Red ไม่มีโอกาสพลาดแล้วในเกมถัดไป ถึงแม้มันจะกลับมาได้แบบที่ผมกล่าวเนี่ยแต่ damage โดนไปหนักมากเหมือนยังตอนนี้ยังบาดเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาใช้งบไปเยอะมากกับไอตัว Cyberpunk 2077 นะแล้วก็มันแย่ตอนช่วงแรกใช่ไหมคือเกมอย่างที่ผมเคยพูดอะ เกมมันไม่เหมือนเรียกว่าไงไม่เหมือนเพลงเพลงเนี่ยมันมีโอกาสวันแรกไม่ดังวันหลังดังได้ เกมเนี่ยยากมากมันมีเว้ยเกมที่เอามาแก้มาปรับ patch อะไรแล้วสุดท้ายโอ้คนกลับมาเล่นเยอะแต่ว่า โอกาสยากมาก เพราะฉะนั้นวันที่เปิดตัวช่วงแรกๆเดือนแรกพังไปแล้วชื่อเสียงมันเสียไปแล้วต่อให้คุณกู้สถานการณ์กลับมาได้ภาพที่คนอื่นมองอ่ะมีมเดิมๆมันยังมาหลอกหลอนนึกออกไหม มันก็ทำให้เขาจะต้องแก้สถานการณ์โดยทำเกมถัดไปเนี่ยแหละแล้วการที่เขาใช้วิธีนี้นโยบายนี้ซึ่งทางผู้พัฒนาเขาอ้างนะว่าเจ้าของบริษัทอ่ะเขาบอกว่าไอ้นโยบายพวกนี้มันมีมานานแล้วนะมันไม่ได้เพิ่งมีเราก็สนับสนุนความหลากหลายมีแคมป์อะไรแบบเนี้ยมา4ปีแล้ว4รุ่นแล้วเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวหรอกเกมมันก็ดีได้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อถึงข้อโต้แย้งจากทางเจ้าของบริษัทนะครับหลังจากที่มีดราม่าของคุณแอนดิเมียนออกมาผู้บริหาร CD Projekt Red เนี่ยก็ออกมายืนยันโต้แย้งว่าเขาจ้าง ทีมงานหรือคนเข้ามาทำงานเนี่ยจากฝีมือไม่ได้อ้างอิงจากความหลากหลายอย่างที่เป็นข่าวลือกันนะครับ แล้วเขาก็ยังพูดใน X ว่า ดูเหมือนว่าเราอยู่ในยุคที่ใครจะบันทึกอะไรมั่วๆก็ได้ ข้อมูลที่ไม่มีความจริงเลยก็โพสต์ลงไปได้แล้วก็สร้างเรื่องราวลวงโลกขึ้นมาคนเก่งๆลาออกจาก CD Projekt Red ไปหมดแล้วจริงหรอ พวกเรามีอัตราหมุนเวียนเปลี่ยนบุคลากรที่ต่ำที่สุดในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเรารับสมัครคนโดยอิงจากเรื่อง DEI หรือความหลากหลายเท่าเทียมการไม่แบ่งแยกจริงหรอ พวกเราจ้างคนโดยอิงจากความสามารถและผลงานเท่านั้นก็เหมือนที่เราทำเกมที่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิดด้านศิลปะเท่านั้นทำไมถึงเลือกใช้ Unreal Engine หรอ ก็เพราะมันทำให้เราสามารถทำเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดยังไงล่ะ และทำให้เราได้ใช้เทคโนโลยีทันสมัยอยู่เสมอผู้กำกับ The Witcher 3 ลาออกไปจริงหรออ๋อใช่เขาออกไป2ปีกว่าแล้วตอนนี้เราควรจะเลิกพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดพวกนี้ได้แล้วและกลับไปทำเกมเจ๋งๆกันสักที อันนี้คือสิ่งที่คุณโนวาสคอฟสกี้ผู้บริหาร ของ CD Projekt Red ได้กล่าวไว้ใน X นะครับตรงนี้ผมก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่ได้ตำหนิอะไรแกนะเพราะว่าอย่างที่บอก จนกว่าเกมใหม่จะออกผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่เพราะว่า จริงๆThe Witcher เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าตอนที่มีอุปกรณ์เล่นเกมเจ๋งๆเนี่ยมันนานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับไปเล่นนะแต่ Cyberpunk 2077 เนี่ยผมได้เล่นวันที่มันสมบูรณ์แล้วที่แก้ patch แล้ว เราซื้อมาพร้อมแพ็คเสริม Phantom Liberty ด้วยต้องบอกว่าไอ้เหี้ยผมรักเกมนี้มากเลยเว้ย ตอนแรกผมรู้สึกเลยว่า Phantom Liberty แล้วก็ Cyberpunk 2077 เนี่ยผมชอบธีม Cyberpunk มากๆตั้งแต่วันเห็นตัวอย่างทุกอย่างที่เป็นแนวแบบไซไฟแบบเนี้ย หุ่นยนต์แบบเนี้ยที่เป็นแนว cyberpunk อ่ะ ผมชอบเพราะว่าอย่างโลโก้ชื่อช่องผมก็เป็นธีม cyberpunk นะ แล้วผมพยายามถ้าคุณสังเกตดูแบบพวก translate ต่างๆที่เป็นแบบ อะไรเงี้ยผมรักในธีมของ cyberpunk อ่ะมากจนวันที่เกมออกเนี่ย ผมติดใจอยู่หนึ่งเรื่องก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ เกมมันมีปัญหาเนี่ยก็คือผมเล่นเกม First Person Shooting ไม่ค่อยได้เว้ยผมมีอาการแบบ motion sick แล้วก็ ผมเลยชั่งใจว่ากูจะเล่นดีไหมระหว่างที่ชั่งใจไม่กี่วันก็รู้ข่าวเลยว่าเกมพัง บั๊กเบิร์กอะไรอย่างที่ทุกคนรู้กัน ก็เลย fade ออกมาแล้วเสียใจนะเพราะรู้สึกรอเกมนี้เหมือนกันจนวันที่ได้กลับมาลองเล่นวันนี้เขาบอกเกมมันกลับมาแล้วมันดีแล้วผมก็ซื้อแล้วก็นั่งเล่น ผมไม่เคยมีวันไหนที่แบบ ไม่อยากเล่นมันเลยอะถึงแม้มันจะเป็นแค่เกมเนื้อเรื่องไม่ใช่เกมออนไลน์แบบที่ผมชอบด้วยนะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมทำช่องแล้วแล้วก็คือผมไม่ลงคลิปเลยอะประมาณเกือบเดือนอะเพราะเล่นแต่ Cyberpunk เว้ย เฮียแม่งสนุกมากใครยังไม่เคยเล่นนะคือถ้าวันไหนผมทำคลิปแบบ10เกมในดวงใจอะแม่งต้องมี Cyberpunk 2077 คือผมชอบในเนื้อเรื่องวิธีการเล่าการบังคับและผมเข้าใจมากๆเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นมุมมอง first อะ มันอินจริงๆคือตอนแรกผมว่าคำพูดของผู้พัฒนาเขาบอกว่าที่ต้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าผู้เล่นจะได้อินกับเนื้อเรื่องมากขึ้นเลยผมว่ามันเกี่ยวเหรอวะเพราะว่า มันเป็นมุมมองไหนก็ได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าแม่งจริงๆว่ะ ผมรู้สึกเลยว่าไอ้เหี้ยกูเป็นวีอ่ะไอ้เหี้ยกูคือวีที่อยู่ในเกมอ่ะแล้วก็ใครที่เคยเล่นจะเข้าใจผมดีต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่ จ่ายราคาเป็นพันที่ถูกที่สุดในชีวิตผมเลยแม่งโคตรคุ้มแม่งสนุกมากอันนี้สำหรับผมนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่อง ที่เขาพูดถึงที่ผมบอกว่าแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเขาทำ Red Engine มาเพื่อจ้างเกมจากบริษัทเขาแต่สุดท้ายยอมปรับมาเป็น Unreal Engine แล้วก็อ้างว่ามันดีกว่าแล้วมันทำให้ทันสมัยอยู่เสมอแล้วเมื่อก่อนมึงไม่ใช้แต่แรกวะ งงไหมแล้วทำไมมึงไม่ใช้แต่แรกสมัยเมื่อก่อนอ๋อโอเคอาจจะเป็นเรื่องทางเทคนิคที่ฝ่ายแบบ engineer เขารู้กันเราอาจจะไม่เข้าใจนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเกมจะเป็นยังไงต่อหลังจากนั้นนะครับ ก็มีผู้ใช้ X ที่ชื่อว่า Pavel Sako ก็คือเขาเป็นทีมออกแบบภารกิจของ Cyberpunk 2077 เป็นทีมงานของ CD Projekt Red นั่นแหละครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยกำกับ Cyberpunk ภาคใหม่ ที่กำลังจะออกมาด้วยนะครับที่กำลังจะออกมาให้เราเล่นกันปีไหนไม่รู้อะ เขาออกมาโพสต์ว่าการที่ Phantom Liberty ออกมามีคุณภาพดีแบบนี้เนี่ยเพราะทีมงานที่ดูแลด้วยความเอาใจใส่ใช้ความรู้ความสามารถความรักที่มีจ้างงานเฉพาะคนที่เก่งจริงๆเท่านั้นและไม่มีวาระแอบแฝงซ่อนเร้นใดๆอย่างที่ว่าสิ่งเดียวที่ผมต้องการก็คือการทำผลงานศิลปะอันน่าทึ่งที่จะทำให้ทุกคนประทับใจไม่รู้ลืมนี่ก็คือสิ่งที่ทีมงานเขาออกมาแชร์เสริมจากที่บอสเขาออกมาพูดนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยถ้าแสดงความคิดเห็นส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่า CD Projekt Red ยังเป็นบริสุทธิ์อยู่จนกว่าที่ผลงานเกมคุณจะออกมาเหมือนเดิมนะครับไอการความหลากหลายสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย สนับสนุนเพศนู้นเพศนี้เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยเว้ยแต่คุณต้องคำนึงด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปทำเขาเรียกว่าการเบียดเบียนกับเพศอื่นอีกหรือเปล่าเหมือนที่ผมอธิบายไปเยอะพอสมควรช่วงต้นคลิป นะครับเพราะฉะนั้น DEI เนี่ยมันดีเสมอมันเป็นเครื่องมือที่ดีเมื่ออยู่ใน คนที่ใช้อย่างถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาสำหรับ CD Projekt Red วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมตั้งตารออดใจรออยากจะเล่น The Witcher แล้วก็ Cyberpunk ภาคใหม่มากๆ เดี๋ยวรอดูตัวอย่าง gameplay ผมคิดว่า เราได้คุยเรื่องนี้กันอีกเป็นปี <laughs> กว่ามันจะออกมาให้เล่นมันต้องมีข่าวหลุดมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดติดตามไว้ได้ แล้วเราจะได้เอาไว้คุยกันประจำนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลดีๆอยากส่งให้ผม หรืออยากจะพูดคุยกับผมหลังบ้านก็กดเข้า Discord ของช่องได้นะครับผมและสุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงอย่างมีความสุขนะครับ ขับรถปลอดภัยรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม